ตอนแรกผมก็กำลังคิดอยู่นะครับว่าผมควรจะทำคลิปนี้ดีไหม แต่ผมก็ได้ข้อสรุปนะครับว่าผมควรที่จะพูดคุยกับผู้ชมของผมเป็นเรื่องจริงจังเลยนะครับ มาครับ ถ้างั้นวันนี้เราจะมาคุยกันครับ สิ่งที่ผมอยากรู้ครับ คือผมอยากจะถามเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูคลิปเนี้ยครับ คือคุณผู้ชมหรือเพื่อนๆนะครับต้องการดูคลิปที่มีคอนเทนต์รูปแบบไหนครับ อย่างแรกนะครับคือแบบเป็นคอนเทนต์แบบคลิปสั้นๆนะครับคล้ายๆคลิปที่แบบแรนดี้ไปซื้อชักโครกใหม่อะไรเงี้ยแบบแค่เห็นแรนดี้ซื้อชักโครกใหม่ก็แบบอุ้ยสนุกแล้วอะไรเงี้ยอู้แรนดี้ซื้อชักโครกเพราะว่าโดยส่วนตัวผมเป็นคนชอบคลิปแนวนี้อยู่แล้วครับแบบเห็นแบบแรนดี้ขายกัญชาเงี้ยผมก็รู้สึกว่าโอ้เฮ้ยเท่จังวะอะไรมาเนี่ยผมชอบดูช็อตสั้นๆประมาณนี้อยู่แล้วครับส่วนแบบที่สองนะครับก็จะเป็นแบบคลิปแนวแบบยาวๆเกินสิบนาทีครับยกตัวอย่างเช่นช่องคอปครับครับคือผมได้มีโอกาสไปดูคลิปพี่เขาในช่วงโควิดนะครับและผมชอบพี่เขามากเลยครับหลังจากนั้นพี่เขาก็แบบหยุดทำคลิปไปสักพักนึงแล้วพอแบบเวลาผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยหลังจากนั้นกัญชาก็ได้ถูกกฎหมายผมก็นั่งดูดกัญชาคนเดียวทุกวันเลยครับแล้วผมก็แบบนั่นเปิดดูคลิปคลิปพี่ช่องคอปครับดูครับเปิดดูวนไปวนมาเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนเมากัญชาเนี่ยควรมีอะไรสนุกสนานแบบเพลินๆให้มันเข้ากับอารมณ์ feeling ตอนรู้สึกแบบเมาอะไรเงี้ยอ่า แล้วผมก็แต่แต่แต่ผมขออธิบายสักนิดนะครับผมขออธิบายเกี่ยวกับอาการเมาเล็กน้อยนะครับมันจะแบบเพลินๆทำอะไรก็จะเพลินๆสนุกสนานนะครับกินอาหารอร่อยร้องเพลงเก่งนะครับหรือแบบฟังเพลงก็รู้สึกเพลงมันสนุกขึ้นเร้าอารมณ์มากขึ้นอะไรเงี้ยความคิดสร้างสรรค์หรือแบบพูดเก่งหรือนอนหลับอะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ที่แบบเลือกใช้อย่างเงี้ยแล้วผมก็เลยได้ตัดสินใจที่จะมาทำคลิป South Park ต่อช่องพี่คอปครับครับแต่พอผมได้ทำได้ทำได้จริงๆนะผมกลับรู้สึกว่าผมกลับรักการ์ตูนเรื่อง South Park ไปซะแล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกเหมือนผมได้รู้จักกับตัวละครเรื่อง South Park จริงๆนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งในชีวิตครับตอนที่ผมกำลังนั่งรถตู้เพื่อกลับไปเรียนที่เพชรบุรีครับผมได้เปิดดู South Park นะครับเป็นซับภาษาอังกฤษบนรถ นะครับแล้วหลังจากนั้นชาวต่างชาติที่นั่งข้างๆผมครับก็เหมือนแบบอารมณ์ประมาณแบบหันมาแอบมองดู South Park บนจอมือถือของผมครับตอนนั้นผมคิดจริงๆนะครับว่าผมจะโดนจี้ซับหรือเปล่าแต่ว่าพอดูจนจบใช่ไหมชาวต่างชาติคนนั้นเขาก็ได้ถามผมประมาณว่าคุณกำลังดู South Park อยู่หรอคุณกำลังดูผ่านช่องทางไหนน่ะ ผมก็เลยตอบไปเป็นภาษาอังกฤษประมาณว่าเออใช่ครับผมกำลังดู South Park อยู่แล้วก็กำลังดูผ่านเว็บ southpark ดอท คอม อะไรเงี้ยเป็นการดูแบบถูกถูกลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยอ่าแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ได้คุยกันนะครับจนผมได้รู้ว่าเขาเป็นคนสิงคโปร์ครับแล้วผมก็ได้ถามเขาด้วยประโยชน์เด็ดว่าเฮ้ยคุณได้ดูดกัญชาไหมอะไรเงี้ยถ้าเกิดผมถามคนไทยอาจจะดูแปลกแต่ถ้าเกิดผมถามแบบชาวต่างชาติมันจะกลายเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยแล้วชาวต่างชาติคนนั้นก็ได้ตอบผมไปว่าเอ้ยใช่ผมดูดกัญชาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไปค้นอะไรบางอย่างในกระเป๋าครับด้วยท่าทีแบบดีใจมากใช่ครับสิ่งนั้นคือสิ่งที่คนคิดครับนั่นก็คือกัญชาครับเขาเอามาอวดผมด้วยท่าทางดีใจมากเลยครับตอนนั้นผมยังจำได้อยู่เลยหลังจากนั้นผมกับเขาก็ได้มีโอกาสติดต่อกันผ่านทางไลน์ครับพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารเรื่องกัญชาครับแล้วผมก็ได้มีโอกาสส่งกัญชาของไทยไปให้เขาฟรีๆครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ได้เป็นเพื่อนกันและนั่นแหละครับคือประวัติความเป็นมาของเจมส์ช่องผู้เสพเนื้อเรื่องครับ และหลังจากนั้นช่วงนี้พี่คอปครับก็ได้กลับมาเริ่มทำ YouTube นะครับผมก็ดีใจเป็นอย่างมากเลยครับผมจะคอยติดตามคลิปพี่ตลอดนะครับและ ขนาดเวลาผมปั่นจักรยานไปเรียนเนี้ยผมก็แบบใส่หูฟังแล้วก็เปิดคลิปพี่แบบฟังเสียงเฉยๆแล้วก็ปั่นจักรยานไปเรียนนะครับผมชอบพี่มาก และผมอยากจะส่งมอบรอยยิ้มให้กับเพื่อนๆและผู้ชมของผมที่ได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอ southpark ที่ผมสรุปไปอะครับ โดยเฉพาะบุคคลสำคัญเลยครับที่ผมอยากส่งมอบรอยยิ้มให้คือคนที่กำลังดูจนถึงตอนนี้นะครับและกดติดตามครับ ผมรู้สึกขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆเลยครับขอบคุณมากนะครับ อ๋อแล้วก็อีกเรื่องนะครับที่ผมอยากจะบอกทุกคนไว้มันเป็นความลับของ intro ในช่องผมครับมันจะเป็นเสียงแบบดูดป้อนนะครับ ผมก็รอให้ใครทุกคนมาคอมเมนต์นานแล้วเอ๊ะถ้าเกิดไม่เชื่อก็เดี๋ยวลองฟังดูครับ ผู้เสพเนื้อเรื่อง
I mean, come on, guys, that's pretty cool, right?